สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เเรามาให้สาระเกี่ยวกับ งานล้อประตูรั้วนะครับ ล้อประตูรั้ว วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องล้อประตูล้อประตูรั้วที่เป็นล้อเหล็กนะครับที่เป็นชุดล้อเหล็กนะครับ ส่วนล้อที่เป็นไอ้สแตนเลสเดี๋ยวเราค่อยไป คุยกันอีกรอบนะครับผมก็วันนี้เป็นล้อเหล็กสามนิ้วนะครับเป็นล้อเหล็กประตูรั้วสามนิ้วแบบร่อง V นะครับนะครับตัวนี้แบบร่อง V นะครับนะครับร่อง V นะครับ นี่นะครับสามนิ้วนะครับดูสามนิ้วนี่ครับตัวนี้เป็นล้อสามนิ้ววันนี้ เรามาพูดถึงล้อนะครับเพราะว่าจะยืดอายุ จ้าจ้าจะยืดอายุการใช้งานของ
ต้องไปตอบเสียงมันบ่ขึ้น
ตัวล้อนะครับ ยืดอายุการใช้งานของตัวลูกปืนนะครับเพราะว่า ล้อเนี่ยก็เราจะมีอยู่ประมาณสามส่วนนะครับที่เป็นชุด ด้านนอกที่เป็นตัวเสื้อตัวด้านนอกนะครับเป็นชุด เหล็กนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลูกปืนนะครับตรงนี้ก็เป็นชุดลูกปืนแล้วก็เป็นแกนด้านตรงกลางนะครับผมซึ่งไอ้ชุดลูกปืนเนี่ยครับ นะครับซึ่งชุดลูกปืนเนี่ยมันก็จะมีเสื้อนะครับผมตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเสื้อเสื้อที่เป็น ตัวเนี้ย จะหุ้มตัวลูกปืนไว้นะครับ ฝั่งนี้เป็นหุ้มตัวลูกปืนไว้อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็นว่าเป็นลูกปืนเหล็กนะครับผมไอ้ตัวที่เป็นสนิมเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าจะเป็นสนิมก่อนนะก็คือตัวลูกปืนกับตัวเสื้อที่ครอบตัวลูกปืนไว้นะครับ สนิมก็จะกินทำให้ล้อตายนะครับความจริงอะลักษณะล้อใหม่หมดเลยนะครับถ้าน้ำท่วมอะ สักวันสองวันเรียบร้อยแล้วครับสนิมขึ้นเพราะว่าตัวลูกปืนและตัวเสื้อเป็นเหล็กนะครับไม่ใช่สแตนเลสยังไงสนิมก็ขึ้นง่ายนะครับ วันนี้ก็จะมาเอาวิธีที่บอกว่าเราจะยืดอายุการใช้งานให้ล้อตัวนี้ใช้งานได้นานนะครับบางทีเราใส่ไปอย่าคิดว่าเราซื้อมาปุ๊บ ล้อเนี่ยมันจะใหม่ทั้งหมดด้านในนะครับจะมีจระบีจะมีน้ำมันอยู่นะครับมีแค่นิดเดียวนะครับอันนี้มันลื่นอยู่เพราะมันใหม่แต่เราใส่ไปถ้าโดนน้ำแช่เลยนะครับใส่ไปวันเดียวถ้าโดนน้ำแช่ไปสักสองวันก็จบเลยครับสนิมขึ้นก็ล้อตายเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูวิธีว่า ผมจะ จัดการกับไอชุดล้อนี่ยังไงให้อายุการใช้งานของมันยาวนานนะครับผมอ่ะ นี่อันนี้ที่ผมยังไม่ได้เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของเอ่อ ยางกันฝุ่นนะครับเป็นเป็นซีลกันฝุ่นนะพูดผิดนะครับเดี๋ยวเอางัดเอาก่อนนะครับ แล้วเรางัดเราก็เอาไขควงแบบนี้นะครับไขควงตัวนี้ ไขควงวัดไฟแหย่เข้าไปแล้วก็งัดออกมานะครับงัดมาแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนี่ครับทั้งสองฝั่งฝั่งนี้ก็จะเห็นตัวลูกปืนชัดเจนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ ค่อยๆงัดอาจจะเสียรูปนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราเคาะคืนรูปได้นะครับผมอ่านะครับเห็นลูกปืนตัวนี้เอาซีลออกแล้วนะครับแต่ว่าปลอก ตัวเสื้อด้านหลังก็จะคนละอย่างกับเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับซื้อมายี่ห้อเดียวกันนะครับแต่ตัวเสื้อด้านหลังคนละอย่างกันนะครับคนละแบบแต่ว่า เราจะใช้ ตัวจระบีนะครับช่วยอัดเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานนะครับก็ จระบีก็จะใช้ตัวนี้นะครับผมใช้เป็นจระบีตัวนี้ตัวนี้เป็นจระบีสำหรับอะไหล่ของรถยนต์นะครับจะเป็นออกตัวใสๆอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็คุณภาพค่อนข้างที่จะโอเคกว่าจระบีที่สีเขียวๆนะครับผม ใส่เข้าไปเลยครับยัดเข้าไปเลยเราก็ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปเลยครับยัดเข้าไปเต็มๆนะครับผม อ่า ครับเราก็ยัดเข้าเยอะๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับก็ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับจระบี จะได้จระบีจะได้เข้าไปแทรกกับตัวลูกปืนกับตัวเสื้อนะครับผม อย่างเงี้ยถ้าเจอน้ำก็จะช่วยป้องกันสนิมได้ดีนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับกลับหน้าก็ใส่ทั้งสองฝั่ง ครับ เข้าไปเยอะๆนะครับอัดเข้าไปเยอะๆครับ นี่ มันจะเห็นได้ว่าตอนนี้จระบีก็จะแทรกเข้าไปอยู่ในตัวของตัวลูกปืนและก็เสื้อลูกปืนด้านในแล้วนะครับ นี่ ครับผม ไปเยอะๆนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ คือเราซื้อลูกปืนมาไม่มีแน่นอนครับจระบีที่จะเยอะแบบนี้นะครับ นี่เราก็ใส่เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาฝาปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
ระวังป้าเขาบอกต้องใช้จักรยานเรา
นี่ครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมไขควงแบนเข้าค่อยๆยัดเข้าแบบนี้ครับเบาๆ ก็คือไอ้ตัวซีลกันฝุ่นตัวนี้ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ กันน้ำไม่ได้ด้วยนะครับ ยังไงก็โดนนะครับ ใส่เข้าไป เหมือนเดิมยัดเข้าไปให้เหมือนเดิม ตรงนี้ นี่นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อย นะครับ ถ้าตัวหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับด้านในก็จะมันก็จะฝืดๆนิดนึงเพราะว่ามันมีจระบียัดใส่เต็มแต่ว่าลื่นคล่องแน่นอนไปดูน็อตนะครับน็อตที่เราจะใช้นะครับ น็อตนี้เนี่ยครับนี่เป็นน็อตที่เขามาให้มานะครับ ปกติครับน็อตก็จะหลวมน็อตก็จะหลวมจะคลอนแบบนี้นะครับน็อตก็จะคลอนนะครับผมน็อต น็อตนี่ก็จะจะเล็กกว่านะครับที่ทำทั่วไปเนี่ยน็อตเนี่ยจะหลวมเห็นไหมครับจะมี เก็บนิดนึงโยกนะครับน็อตจะไม่แน่น วิธีใส่น็อตเขาก็ใส่ไปแบบนี้นะครับนี่ผมจำลองให้ดูแล้วก็ขันตัวเมียเข้าแบบนี้แล้วก็จะมีหูของขาล้อนะครับแต่ว่า ถ้าล้อ ถ้าลูกปืนมันตายนะครับ น็อตก็ยังหมุนอยู่เนี่ยพอหมุนอยู่ล้อก็หมุนได้แต่เราคิดว่าลูกปืนยังดีนะครับแต่ว่า ถ้าเราลองขันน็อตให้แน่นๆนะครับ ให้ตัวน็อต ไปดันตัว ตัวบ่าตรงนี้นะครับมันจะมีบ่าของลูกปืนที่นูนออกมานะครับแล้วก็จะมีขาหนีบนี่ครับ แล้วเราขันแน่นๆนะครับ เวลาเราจะเช็คว่าลูกปืนดีไม่ดีนะครับเนี่ยเราก็ต้องดูแบบนี้นะครับเห็นไหม เวลาเราบีบปุ๊บน็อตกับลูกปืนกับกับแกนตรงกลางมันจะต้องไปด้วยกันแบบนี้นะครับ ถ้าไปด้วยกันแบบนี้แสดงว่าลูกปืนก็ยังใช้ได้แต่ว่าถ้าน็อตหมุนอย่างเดียวลูกปืนไม่หมุนนะครับเนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหมครับ ถ้าลูกปืนไม่หมุนมันก็ เรียบร้อยนะครับลูกปืนแต่นี่นะครับวิธีง่ายๆนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับในการเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปเปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่สี่ สี่ลูกนะครับที่บ้าน เดี๋ยว คลิปหน้ามีสาระดีๆอะไรมาฝากก็ เจอกันนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าผมทำเป็น ล้อสแตนเลสแล้วกันว่าสแตนเลสเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวล้อเหล็กไหมข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับผมจะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวนี้เอาคลิปของล้อเหล็กไปก่อนนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ